สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะ อ่า หลายๆคนก็สิท่าเบิ่งคลิปจากช่องล้องชาน family เนาะบ่เห็นเอาคลิปลงอยู่จากช่องนั้นหลายมื้อแฮงเนาะทุกคนหลายมื้อแฮงหลังจากที่มื้ออ่าเปิดสร้างรายได้ YouTube จากช่องนั้นแล้วก็มันเฮ็ดให้มีการผิดพลาดเปิดสร้าง YouTube บ่ได้เนาะเนื่องจากเขาแจ้งเตือนมาว่ามันมีการใช้ AdSense ที่ซ้ำกันเนาะก็เลยแบบว่าบ่ได้เอาคลิปลงเลยเนาะเพื่อรอท่าการแก้ไขเนาะซึ่งอูก็ได้แก้ไขปัญหาไปแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้ามาได้สามมื้อสี่มื้อแล้วก็ยังบ่ทันมีการอนุมัติมาเทื่อเนาะอนุมัติการสร้างรายได้มาเทื่อเนาะฉะนั้นอูก็เลยบ่ทันได้เอาคลิปลงเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้อูก็คาเวียกแด่ ช่องอ่ะน้องอูล้องชานอูก็ยังบ่ทันได้ค่อยตอบคอมเมนต์เลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อูคาเวียกหลายเนาะทุกคนไปเฮ็ดสวนเนาะแล้วก็มื้ออื่นนี่สิถ่ายบรรยากาศการไปเฮ็ดสวนมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะมื้อนี้ไปแต่ว่าบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะกะช่องล้องชาน family หั่นก็คือตอนนี้รอท่าการอนุมัติการสร้างรายได้เนาะทุกคนอ่าอูแก้ไขก็คือใช้เอาอ่ะบัญชีใช้เอา เอาช่องตัวล้องชาน family หั่นมาเชื่อมกับ AdSense ของช่องน้องอูล้องชานเนาะแล้วก็รอท่าเชื่อมไปให้มันมีอ่ารายได้เนาะมันเปิดสร้างรายได้ได้รอท่าเฮ็ดไปเนาะทุกคน แล้วก็รอท่าให้แบบมีคนขาย AdSense ใหม่แล้วอูจังค่อยสิซื้อ AdSense มาใส่มันเนาะทุกคนแยกออกเนาะเพื่อป้องกันแบบว่าถ้า ถ้าแบบว่าซองอ่าแบบว่า ซองหนึ่งเป็นอย่างไปก็บ่ให้มันบ่ให้มันแบบว่าไปนำกันหมดจังซี่นะ ตอนนี้อูก็รอท่ามัน มาได้แบบว่าหลายมื้อแฮงอะเนาะแบบว่าก็ยังก็ยังแบบว่าบ่บ่มีอีหยังได้ ได้เลยก็ยังแบบรอท่าอนุมัติรอท่าอนุมัติอยู่เนาะเดี๋ยวอูให้เบิ่งเนาะทุกคนแบบ รอท่าเมื่อนั้นเบาสุกกะแซดมาหาอยู่เนาะว่าเออ ของไออูอนุมัติแล้วบ่ของเฮาตัวเฮ็ดซ่องใหม่ก็ยังบ่อนุมัติปานนี้อูก็บอกไปว่ายังบ่ทันอนุมัติเทื่อเนาะทุกคนยังบ่ทันอนุมัติเทื่อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ก็ยังแบบบ่ทันอนุมัติเทื่อนะ ประมาณปกตินี่ถ้าแบบเคยสร้างช่องให้อ่าเคยเฮ็ด YouTube หลายๆให้หลายๆช่องก็คือ ถ้าว่ามันอนุมัติมันบ่เกิน สองสาม มื้อนะทุกคนอนุมัติละแต่นี่แบบตั้งแต่วันเสาร์พู้นน่ะเสาร์ทิตย์จันทร์อังคารจะมื้อมื้อนี้เป็นมื้อที่สี่แล้วแบบมันดนผิดปกติอะนะปกตินี่มันประมาณอ่าสามมื้อสี่มื้อก็แต่ส่ำนี้ก็น่าจะได้แล้วอันนี้มันตกเป็นมื้อที่สี่แล้วก็ยังบ่ได้แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิให้เรารอท่าอีกจักมื้อหั้นนะ อืม นี่นะ นี่ ทุกคนเห็นบ่อ่าเดี๋ยวให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่ ก็ยังแบบว่าเป็นให้ตรวจสอบอยู่นะทุกคนเนาะให้ตรวจสอบอยู่ยังแบบ ยังบ่ทันได้เทื่อเนาะนี่ ยังบ่ทันได้เทื่อ อูก็รอถ้ามันอนุมัติเขาก็บอกว่ากำลังดำเนินการอยู่เสียนะเขาก็บอกว่าการตรวจสอบช่องของคุณเพื่อแน่ใจว่าสอดคล้องกับนโยบายของการสร้างรายได้ของ YouTube เราจะส่งอีเมลแจ้งผลการตัดสินใจให้คุณโดยปกติภายในหนึ่งเดือน ขั้นตอนนี้จะเริ่มโดยอัตโนมัติหลังจากที่คุณทำขั้นตอน ทำสองขั้นตอนเสร็จแล้วนี่ มันอัตโนมัตินะทุกคนขั้นตอนตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรารอ มันก็ยังบ่ทันได้เทื่อเนาะทุกคนนี่เห็นบ่ มันก็ยังบ่ทันได้เทื่อเนาะ ก็รอท่าเพราะยังบ่ทันได้เอาคลิปลงแบบใจนี่อยากเฮ็ดคลิปนั่นเฮ็ดคลิปนี้ลงนะแต่ว่าอ่ามันก็ยังบ่ทันกวดสอบผ่านเทื่อนะก็เลยแบบบ่ทันได้เอาคลิปหยังลงเนาะทุกคน ใจอู้ก็คือคลิปซ่องตัวนั้นก็คือให้เป็นซ่องสำรองเนาะก็สิมีการอาจมีการถ่ายวิถีชีวิตของเราอยู่ในฮันแด้แล้วก็มีการถ่ายอ่า แบบคล้ายๆของอ่าคลิปของลิซี่จีอะนะฮันแด้ลงลงแด้สิฮะนะมันก็อาจจะเป็นสองอ่าสองแนวเนาะที่อยู่นำกันเนาะเพื่อแบบว่าให้มันบ่ซ้ำกันกับช่องหลักสิฮะนะ แล้วก็มีหลายๆคนเนาะถามว่าเอออู้ฮันบ่ไปเที่ยวไทยบ่บ่ไปอีหยังบ่อ่ามีแผนจะไปอยู่เนาะทุกคนมีแผนจะไปอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้กะการที่คนลาวไปไทยมันไปง่ายเนาะทุกคนแต่ว่าคนคนไทยมาลาวนี่ค่อนข้างว่ามีเอกสารค่อนข้างที่ว่ายุ่งยากหลาย แต่กะอู้กับซิมีแผนไปไทยอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าอาจจะบ่แม่นช่วงไวๆนี้เนาะอาจจะไปอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ก็คืออ่ะอูคาเวียเนาะอูต้องเฮ็ดสวนยางแด่แล้วก็ยังสิเฮ็ดอ่ะฟาร์มไก่คอกไก่มีหยังแด่อูก็เลย จะยังบ่ทันได้ไปเทื่อนะทุกคน แต่ถ้าอูเฮ็ดอ่าสวนยางแล้วเฮ็ดอีหยังสำเร็จหมดแล้วเฮ็ดเฮือนให้แม่เฮือนครัวนี่แล้ว หรือว่าเฮ็ดอีเนอสำเร็จแล้วล่ะ สมมุติว่าพ่อออกเวียกมาได้มาอยู่เฮือนนำแม่แล้วมีคนอยู่เฮือนนำแม่ละอูอาจจะอ่าเดินทางเนาะอูทุกคนเนาะอูอาจจะแบบว่าไปเที่ยวทางประเทศไทยเนาะกับอาจจะมีการวางแผนไปเนาะทุกคน แต่ว่าบางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าจะไปกับหมู่บ่หรือว่าจะไปคนเดียวบ่บางเทื่อก็อาจจะเป็นการไปคนเดียวเนาะทุกคน ซึ่งอูก็ยังบ่เคยเดินทาง ซึ่งเดินทางภายในประเทศนี่ก็คือ มีประสบการณ์น้อยนึงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเดินทางออกนอกประเทศคนเดียวนี่ก็คือยังบ่ทันเคยเนาะทุกคน อูก็ อยากลองเดินทางออกนอกประเทศคนเดียวอยู่เนาะทุกคน อาจจะไปสิไปให้ทุกคนเบิ่งอยู่เนาะกะ ฝากทุกคน อ่า อ่าต้อนรับเด้อ <laughs> คันท้าอู้ไปเนาะคันท้าอู้ไปก็ฝากทุกคนต้อนรับอู้เด้อเดี๋ยวไปกะสิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเนาะอาจจะเป็นการไปเที่ยวคนเดียวบ่หรือว่าถ้าไปอู้ก็ต้องทักหาไออันแน่อยู่แล้วแหละอู้ก็สิทักหาไอแน่ว่าเอออู้ไปเด้ออีหยังจังใดเนาะคันว่าอ่า ได้ไปเนาะคันว่าได้ไป แต่ว่าจุดหลักๆก็คืออยากไปเนี่ยก็อยากไปทางเหนือของประเทศไทยเนาะและอีกอยากไปเหนืออยากไปเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่อีหยังพวกนี้แหละ แล้วอูก็อยากไปทางอ่าอยากไปกรุงเทพเลยเนาะทุกคนกรุงเทพอูก็อยากไป แล้วอูก็อยากไปทางอีสานเลยเนาะทางขอนแก่นทางอันนี้อูก็อยากไปเนาะแล้วอูก็อยากไปทางใต้ภาคใต้ของประเทศไทยเนาะไปทะเลเนาะไปกระบี่ไปตรังไป อันเดพวกนี้เนาะทุกคน อูก็อยากไปพัทยาอีกเนาะทุกคน <laughs> โคตรอยากไปเลยเดียวนี่กำลังเบิ่งแผนอยู่ทุกคนเบิ่งแผนว่าประเทศไทยแบบอีอีหยังแดที่แบบ ไปลิ้นไปเที่ยวสิฮะนะเพราะว่าการไปนี่ก็อาจจะเป็นการไปที่แบบว่าไปถ้าว่าแบบไปนี่ก็อาจจะไปเจอเจอแบบญาติพี่น้องที่ไปอยู่ไทยนะก็คืออู้ฮะมีพี่อ่ะ มีพี่น้องที่ไปอยู่ไทยเนาะเป็นลูกเอ้ยลูกน้องกับแม่จันสิฮะนะหรือว่าเป็นลูกเอ้ยลูกน้องกับแม่จันคืออ่าเป็นลูกเอ้ยกับลูกน้องกับแม่จันที่ไปอยู่ไทยจะโดนละสิฮะนะอูก็มีคพอมีญาติพี่น้องที่ฮู้จักอยู่เนาะอูอาจอูก็อาจจะไปเนาะทุกคนไปไปไปไทยนี่ไป หลังจากที่ไปไทยมาแล้วเนาะก็อาจจะมีวางแผนไปลองไปเวียดนามเบิ่งเนาะทุกคนอูตัวนี้อูก็อยากไปคือกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออ่ายังบ่ทันไปนี่เนื่องจากว่า อูยังคาเวียกเรื่องเฮ็ดสวนยางแล้วก็ยังคาเฮ็ดอ่าคอกไก่แล้วก็เฮ็ดเฮือนเนาะยังสามอย่างพุ่นเนาะเวียกเนาะก็คือยังสามอย่างพุ่นเลยก็เลยเฮ็ดให้อ่าบ่ซันสามารถวางแผนไปเทื่อใดเนาะแต่ว่าก็ เห็นอ่า เห็นอ่าเขาเอ้ยขวัญไซเนาะเอ้ยขวัญไซ Channel เนาะทุกคนเอ้ยขวัญไซ Channel เพิ่นกำลังก็เห็นว่าเพิ่นกำลังแล่นเอกสารนี่แหละเพื่อจะขอวีซ่าไปประเทศไทยเดี๋ยวอูก็สิถามข้อมูลนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นไปคนเดียวอีอีหยังเฮ็ดอีหยังจังใดเดี๋ยวอูสิลองไปเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบใดกับการเดินทางไปประเทศไทยเนาะทีแรกนั้นส่วนเอ้ยเอ้ยไปทุกคนส่วนเอ้ยเอ้ยไปอูแซดหาเอ้ยเอ้ยส่วนเอ้ยเอ้ยแต่ว่าเอ้ยเอ้ยฮะน่ะบ่ คาเวียงเนาะช่วงนี้เนาะคาเวียงแล้วแบบว่าอ่าอาจจะอ่าบ่ทันไปนำเนาะอาจจะบ่ทันไปนำก็เลยแบบว่าอูอาจจะได้ ได้ไปคนเดียวเนาะแต่ก็เบิ่งเนาะว่าอาจจะได้ไปคนเดียวบ่หรือว่าสิอ่า อ่าสิไปกับไผเนาะก็รอท่าติดตามรับชมกันได้แต่ว่าคันถ้าไปคนเดียวนี่แม่จันคือสิเป็นห่วงอูแฮงเป็นห่วงอูแบบเป็นห่วงแบบเป็นห่วงเป็นห่วงอีหลีอะไรแต่ว่า อ่าถ้าว่ามีคู่ไปเนี่ยก็อยากไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮั่นมีอ่ามีทัวร์แล้วทุกคนที่มีหมู่หมู่อูคนหนึ่งเนาะซื้อกระดิ่งทิปอ่าถ้าทุกคนเบิ่งคลิปของซองไอเบียทิปหรือว่าเบิ่งซองของอูที่อูไปหลวงพระบางตอนนั้นก็คือมีหมู่คนหนึ่งที่อยู่หลวงพระบางเป็นหมู่กันแล้วเนาะซื้อกระดิ่งทิปเนาะเราจะเราเป็นไกด์เนาะเราเป็นไกด์เราเป็นไกด์อ่านไทยอยู่ที่หลวงพระบางเสียนะอ่าเขาสิมีค่ะก็มีการเดินทางไปประเทศไทยเนาะไปทางเชียงใหม่เนาะทุกคนก็เบิ่งเนาะว่าอูซีไปบางเทื่ออูก็อาจจะไปนำทัวร์เนาะทุกคนบางเทื่อก็อาจจะไปนำทัวร์ทดลองทดลองไปไปนำทัวร์ลองลองเบิ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นแล้วคันถ้าว่ามัน มันเป็นอีมันได้ไป work อีหยังจังใดนะก็สิกลับมาอีกก็สิไปคนเดียวอีกสินะทุกคนก็ลองเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจังใดแบบก็อยากลองนะว่าการเดินทางออกประเทศคนเดียวแบบมันสิเป็นอะไรเพราะว่าอ่าอูก็มี ไอ ไอ เอ เอฟ ซี ทางประเทศไทยหลายเนาะคันไปก็อาจจะฮู้จักคนคนหลายเลยแหละก็สิลองไปเบิ่งเนาะทุกคนลองไปประเทศไทยลองเบิ่งแต่ว่าแต่อาจจะบ่แม่นช่วงไกลๆเนาะอาจจะเป็นช่วงระยะใดระยะหนึ่งที่แล้วเวียกเนาะแล้วก็สิไปเนาะทุกคน <laughs> อาจจะไปก็อาจจะไปประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้หรือว่าสามอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งประมาณนี้แหละสูงสุดก็ประมาณนี้ถ้ามันไปแล้วกลับมาอีกจะค่อยไปใหม่สิฮะนะคันถ้าแล้วก็อู้ก็มีแผนอยากไปเที่ยวเวียดนามอีกเนาะทุกคนอยากไปเวียดนามเช่นเดียวกันเนาะกะนี่เนาะทุกคนกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะก็มาบอกข่าวประมาณนี้เนาะก็คือบ่ทันได้เอาคลิปลงช่องล้องชาน family เทื่อเนื่องจากว่ายังอ่ารอท่าการอนุมัติการสร้างรายได้อยู่เนาะทุกคนแล้วก็สองก็คือแผนการไปเที่ยวประเทศไทยก็คือมีได้ทุกคนจะไปอยู่เนาะรอท่าติดตามกันได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนปลูกยางแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้แล้วก่อนอีกแล้วก็จังค่อยสิไปเนาะทุกคนเพราะว่าถ้าว่าอู้ไปแล้วอ่ะแม่อยู่นี่ผู้เดียวอ่าเงินคำอีหยังก็อยู่นำอู้หมดสมมุติว่าอันอู้ไปแล้วก็บ่มีผู้ใดโอนเงินโอนคำไม่อย่างละแม่บ่ฮู้เรื่องนี้นะมันก็สิยุ่งยากเพราะฉะนั้นอู้ก็เลยต้องเคลียร์เวียกให้มันแล้วก่อนจะค่อยสิสามารถไปนั่นไปนี่ได้เนาะกะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อู้คลิปต่อไปเรื่อยๆบ๊ายบาย